สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ตรงนู้น นะมาแล้วครับนะรายการสำนักอาจารย์โอและอาจารย์พยากรณ์นะเราก็มาแล้วเหมือนเดิม
ไม่ได้แล้วนะ
นะ
เอาดิเอาดิ
นะ มาแล้วเหมือนเดิมนะกดแชร์ออกไป
มัว
เร็ว เร็ว เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เพียง เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เพียง อ้าวทำไมดับอีกอะ เป็นเพราะอะไร ปลั๊กไม่ดีเปล่าวะย้ายปลั๊ก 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 ไงเห็นไหมปลั๊กไม่ดีจริงๆ เนี่ยอาจารย์โอผู้ยังรู้
โอ้ว่าเป็นที่หลอดมากกว่า
เออบอกมันจะหมดอายุหรือเปล่ามันอยู่มาหลายสิบปีแล้วมันแก่แล้ว มา กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม แชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือกดแอดเพื่อนนะคะ เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้้ว
แชร์แล ว ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ เป็นวงวงเยอะไปหมดเลยนะ ไป ขาวไปหมดเลย
แชร์แล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้้ว
แชร์แล ว ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ แชร์แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาไพ่ครอบคลุมมีผลสามวันนะคะ นับตั้งแต่วันทำนายมีผลสามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นทันใจภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
แชร์แล้ว นะแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
อย่าถามสองพยางค์การงานนะคะ อย่าถามสองพยางค์การเงินนะคะ ถามเฉพาะเจาะจงมาเป็นข้อเลยนะคะ เช่นมีปัญหาการเงินอะไรถามมา อย่างเช่น จะ
แชร์แล้ว
จะได้เงินเข้าบัญชีไหมภายในสามวันนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ดูเพียงแค่สามวันนะ เรื่องสามีนอกใจ เราอยู่ใช่ไหม
ขอดูไม่ได้ครับอันนี้ไม่มีผู้แชร์ด้วย นะไอเรื่องสามีนอกใจเนี่ยแล้วไม่มีผู้แชร์ดูไม่ได้ครับนะ
คุณแหวนค่ะ คุณแหวน ยี่สิบเอ็ด สามีจะไปขึ้นศาลฟังคำตัดสินคดี ยาเสพติดวันนี้วันจันทร์นี้จะติดคุกหรือแค่คุมประพฤติคะ เขาถามเรื่องสามีอ่ะ
คือเราดูเราดูข้ามฟากไม่ได้คนที่มาถามมาต้องใช้
คุณแหวน
ใช้
คุณแหวนชื่อแหวนใช่ไหมคะ แล้วคุณแหวนอายุยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ ทำไมไม่ถามเรื่องตัวเองล่ะคะ บอกบอกแหวนมาแล้วบอกอายุแหวนมาใช่ไหมคะ แล้วทำไมถามเรื่องคนอื่นล่ะคะ
มันดูให้ไม่ได้ครับคือคุณถามข้ามฟากแต่อย่างนั้นเราต้องไปดูส่วนตัวเพราะว่ามันเป็นคำถาม
ถ้าดูส่วนตัวถามเรื่องคนอื่นได้ค่ะ ดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
นะ ต้องคือ กรุณาถามเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณแต่ว่าถ้าเรื่องนอกใจอะไรเราไม่ดูนะเพราะปัญหามันก็คือว่ามันมีมาให้เยอะให้เห็นเยอะแล้วนะเราถึงไม่ดูนะเพราะฉะนั้นกรุณานะ ถามอะไรที่มันโอ้ สร้างสรรค์หน่อยครับเพราะว่า หมอดูโดนด่ากันมาเยอะแล้ว
สร้างสรรค์เช่น จะได้เงินไหม
สร้างสรรค์ เออ
จะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินไหม ความรัก สถานะอะไร โสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วหรือ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนเป็นเด็กเสียเด็กรับรองนะคุณต้องคุณต้องบอกมา
ใช่ค่ะคุณวราพร คุณนะสามสิบสี่ปี ความรักจะไปต่อหรือพอแค่นี้สถานะอะไรคะเพิ่งบอกไป
คือต้องบอกมาเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนนะหรือยังไงก็ต้องบอกสถานะ
โสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้ว
เพราะว่ามันมีหลายๆคนที่เป็นเด็กเอ็นแล้วมาคูดูกับเราอะนะเขาก็ยอมรับนะว่าเขาเป็นบ้านที่สี่บางคนก็บอกเป็นบ้านที่สามอะไรเขาก็ยอมรับกันตรงๆนี่เรื่องจริง
เด็กเอ็นก็คือจะกระเป๋าหนักมากนะคะ เปย์หนักมาก
ไปหนักมากยอมรับเลยโอ้โหไม่
หมายถึงเขาเปย์หมอดูนะ
เออ
อืม
เครียด
ลบกันไปอีกแล้วแต่งงาน
เนี่ย แต่งแล้ว
ความรักจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะ แต่งงานแล้ว
เอาดูนะไพ่ไพ่ว่าไงนะไปกันต่อครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ยังต้องไปกันต่ออยู่ดี
ใช่
ไพ่ว่างั้นนะ ไม่ว่าเจ้าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเจ้าก็ยังต้องไปต่ออยู่ดี นี่เรื่องจริง กดแชร์ออกไปเซ่ เพียงคนละเก้าพัน
แล้วก็อันนี้เราไม่ได้บอกว่าเรามีสิทธิ์จะไปบอกให้เขาเลิกเลิกกันอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ
เนี่ย เนี่ย ถ้าจะให้แฟนมหาเสน่หานะครับนี่ครับต้องบูชาพ่อแก่ นะมีปู่เจ้าสมิงพรายก็มีปู่เจ้าสมิงพรายนี่เกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงคุณไป search ในเน็ตก็ได้นะ
แล้ว
search ที่ไหนก็ได้
แล้ว
ปู่เจ้าสมิงพรายหน้าเสือนะเนี่ย
แล้วที่โอ้บอกให้ท็อปเก็บไปอ่ะ
อะไรอ่ะ
พระตรีมูรติอ่ะ
ก็ยังอยู่นะไงอยู่ในกล่องอ่ะใส่อยู่ในกล่องไว้แล้ว นะเพราะตีมูรติอยู่ตรงโน้นอยู่ในกล่องนะ
ความรักของผมเป็นยังไงบ้างคะคุณไม่ได้ฟังอะไรเลยเหรอะคะ
ไม่มีผู้แชร์ครับ
เออ
มันไม่มีผู้แชร์ปัญหาคือไม่มีผู้แชร์
ใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วหรือ
เป็นชู้ผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อนเป็นเพศที่สามเป็นเพศที่สี่ นะเป็นลูกเป็น
เดี๋ยวก่อนนะ คุณคุณคุณวราพรดีเมืองถามเรื่องแต่งงานไปแล้วถามแต่ว่าคุณวราพรดีเมืองถามแชร์แล้วค่ะอะไรอ่ะ การเงินต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ
คือเราเราให้คนละหนึ่งคำถามครับแต่ถ้าอยากดูจัดๆมาดูด้านหลังดีกว่าดูเปิดเปิดกับผมเพียงหนึ่งร้อยบาทต่อคำถาม
ถ้าถามเอาแบบถามไม่อั้นเลยนะ ถามไม่อั้นเลยถามได้เลยแบบ
สิบห้านาทีมาสามร้อยจัดเลยเริ่มต้น นะพวกผมดูเป็นอาชีพนะครับถ้าจะถามผมให้หน้ารายการนี้คนละหนึ่งคำถามนะครับ นะถ้าอยากดูจะจัดเอาเยอะๆนะถามถามแบบอัดๆนะมาเลยครับนะ นี่ครับเข้ามาสักคนไม่มีผู้แชร์ผมถือสละสิทธิ์ไปเลยอัตโนมัติหมดนะ นะถ้าคุณจะถามเยอะๆถามหลายๆคำถามมาเลยครับข้างหลังครับนะเริ่มต้นสามร้อยไปจนถึง สามพันห้าร้อย ผมมีหมดนะไพ่เทพพลังจิตไพ่ตรวจองค์ตรวจเทพ นะดูนู่นดูนี่ดูนั่นแต่ว่าไปดูด้านหลังเพราะว่าข้างหน้าเนี่ย มันดูได้ไม่มากให้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ มีเวลาให้อีกประมาณคนละสิบห้านาทีให้ให้มีเวลาให้แค่เพียงอีกสิบสิบสี่นาทีนะ
มีมีใครบางคนบอกว่ากดแล้วแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
เห็นเห็นไหมครับเห็นเห็นผู้แชร์ไหมผมทำให้ดูแล้วเนี่ยนะ นะ นะทำให้ดูแล้วผมทำให้ดูแล้วมันไม่ยากนะครับ
ทำให้ดูเหมือนกัน
ทำให้ดูแล้ว
เขาก็ทำให้ดูเหมือนกันแต่เขาไม่มีให้ดู
เออ ไม่มีให้ดูก็ไม่มีไม่มีผู้แชร์ไม่มีลูกศรไม่มีคนลูกลูกศรด้านหลังถือสละสิทธิ์เองโดยอัตโนมัติ นะ ไม่มีคนและลูกศรด้านหลังก็ถือสละสิทธิ์เองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าถือว่าไม่ไม่ไม่ได้นี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมดูดวงมาตั้งแต่ยุคไลฟ์สดยุคแรกๆอ่ะไอ้เรื่องเนี้ยนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องไม่มีผู้แชร์เนี่ยแล้วผมก็บอกกับทุกคนตั้งแต่เมื่อเมื่อประมาณ แปดเก้า ปีก่อนอ่ะตอนที่มีไลฟ์สดรุ่นแรกๆอ่ะ จนถึงวันเนี้ย นะผู้แชร์มันมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะมันก็เป็นรูปคนกับลูกศรอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลื่อนไม่ได้ย้ายไม่ได้หายไปไหนมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะอ่ะ พูดตามหลักความจริงเลย
แชร์สาธารณะนะคะ แล้วก็แชร์เสร็จ แล้วก็พิมพ์แล้วก็ส่งมาเลยค่ะ แชร์เสร็จอย่าเพิ่งออกไปจากไลฟ์สดนี้นะคะ แชร์เสร็จพิมพ์แล้วส่งเลยนะคะ
จริงๆ
บางทีก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนแบบปากเปียกปากแฉะอะไรขนาดนี้
มันเบื่อไง
แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะถามแบบนี้กันเพื่ออะไรนะ
ก็มันมันเบื่อมันเบื่อจริงๆผมพูดจริงเลย นะ ธรรมดาผมมาทำรายการเนี่ยผมดูอ่ะผมดูเอาตรงๆเลยนะผมดูอ่ะราคาของผมดูนะตัวผมนะ หลักพันแน่ๆเอาแค่นี้แหละ เริ่มต้นน่ะ นะ นี่ให้ให้โอกาสแค่แชร์ยังยังไม่แชร์
เป็นไรอะท็อปดุจัง
ไม่ใช่ก็บอกไปตรงๆไงพวกเราดูหลักพันอยู่แล้วโดยจริงอ่ะเออเพราะว่าคนดูกับผมไม่ค่อยดูปกติกันหรอก นะ ถ้าอยากดูแบบไอ้นี่จริงๆแค่แชร์แล้วแชร์ไม่ได้ผมก็ดูไม่ได้แค่นั้นแหละให้ดูแล้วนะทำให้ดูว่าแชร์ไม่รู้กี่แชร์แล้ว นี่แชร์แม้แหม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 จะแชร์จะแชร์แม้ อ่ะมา ไม่มีผู้แชร์ ไม่เป็นไรเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ค่ะ
อืมนะ เวลาเหลืออีกประมาณสิบนาทีอีกประมาณสิบสองนาที นะเวลามันไล่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงเวลาผมออกเลยนะ ถึงเวลาอาจารย์โอก็ออกตามเพราะว่าไปด้วยกันนะไปทำรายการอื่นผมไม่ได้ทำแค่รายการนี้ผมทำรายการเกี่ยวกับพลังจิต เกี่ยวกับการสวดมนต์เกี่ยวกับการตรวจองค์ตรวจเทพเสริมดวงเสริมราศีลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง นะแล้วก็ทำรายการคือทำมันทำหลายรายการนะนะมาแล้วนะกดแชร์ด้วยแล้วกัน
อืม
นะ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามครับ
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ เสียงอะไรอ่ะเปิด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 
นี่ไงเสียงบอกมันโดนมันโดนไม้
อืม
นะเอากดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยอายุและตามด้วยคำถาม
เฮ้ย
เร็วเซ่ เร็วอืม
อืม วันนี้เงียบเงียบเหงาเหงาไงไม่รู้
ผู้คนไม่ผู้คนไปพักไงวันเสาร์ วันเสาร์ผู้คนเขาพักกัน เขาไปนอน
ใคร ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
อาจารย์โอเป็นไร
รุ่งดวงช่วงนี้ทำคุณขึ้นพวกญาติพี่น้องไหมคะ
ทำคุณกับญาติพี่น้องจะขึ้นไหม ข้าจะดูให้เจ้า ไม่ขึ้นน่ะมันเหมือนมีปัญหาซ่อนเร้นอยู่ข้างในนี่พูดกับเจ้าตรงๆว่าเจ้า
แชร์แชร์แล้วค่ะยุ้ยสามสิบเก้าเพื่อนชื่ออจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไหมคะ
ไม่อ่ะมันเหมือนกับเขามีข้อจำกัดทำอะไรก็ลำบากเรื่องสัญญา เจ้าเข้าใจไหม
สัญญาผูกมัดมากเลยอ่ะ จะดิ้นแทบไม่หลุดเลยนะคะ อาจารย์ว่าเขาน่าจะทำตามสัญญาโดยที่ว่าแบบว่า เขาก็น่าจะอึดอัดมากอยู่พอสมควร
มันลำบากใจ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว เร็ว ดูดวง
สัญญามันดิ้นไม่หลุดเลยเนี่ย เออจะไม่ทำได้ไงอ่ะ
กดแชร์ออกไป เร็วเพียงคนละเก้า
คุณแม่คุณแม่ทำแกงลูกชิ้น
อืม
กับขนมจีน อยากจะกินมากเลยแต่ว่ากลัวเผ็ด
อืม
เผ็ดแล้วเราก็แย่เลย
ผมมาโชคดีแล้วกินแต่ผลไม้แล้วเดี๋ยวนี้ตัดใจอะไรหลายๆอย่างได้
เออแล้วโอจะกินอะไรได้บ้างอะมีอะไรให้โอกินบ้าง
มีแอปเปิลมีแก้วมังกรมีทุกอย่างมีหลายๆอย่างอืม
คุณแม่เขาบอกว่า อุ้ม อ่ะ อุ้มคนทางไกลยังมีเราอยู่ในใจไหมคะ
โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน เดอะซันครับไพ่ดีมีเมตตามหานิยมครับ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ได้แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วจริงๆนะคะ พี่มอจะติดต่อมาเมื่อไหร่คะอาจารย์ แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ดูนะคะ แต่ว่าเราดูเลยระยะเวลาสามวันเท่านั้นเนี่ยกำหนดเอาไว้นะคะ
ดูสามวันนี้ ถ้าเขาอยากติดต่อมาเขาติดต่อมาเองอ่ะไพ่ว่างั้นนะ
พี่มอจะติดต่อมาภายในสามวันนี้ค่ะ
อืม โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน อาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ เหลือเวลาอีกเจ็ดเอ้ยแปดนาทีเหลือเวลาประมาณเจ็ดนาทีเศษมา กดแชร์ออกไปเซ่ เร็ว เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
อ๋อกินไปแล้ว ตามนี้ครับ และผมตามนี้ครับจานโอมะละกอแม่เอามะละกอมาให้
มีอะไร
เขากินไปแล้วมะละกอเมื่อเย็น
จูนมิ้นมิ้นก่อนค่ะยี่สิบเก้าคนที่คุยอยู่เขาจริงจังกับเราไหมคะ
ไม่อะยังไม่มีอะไรจริงจังไพ่ว่างั้น
จูนยี่สิบสี่คนคุยที่อายุมากกว่าสิบปีเขาเริ่มมีใจให้หนูหรือยังคะ
มีใจแล้วครับเมตตามหานิยม โดยมีอาจารย์โอเป็นประธานนะอาจารย์โอก็เป็นประธานไปแล้วหลายสมัย นะ อาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้วเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ นะ เหลือเวลาอีกห้านาทีเท่านั้นนะเข้ามากันได้ อย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ อย่าถามสองพยางค์นะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะ มันมึนหัวเวียนหัวง่วงทั้งวันเลย
นะเวลาเหลืออีกประมาณ สี่นาทีเศษ
อืม เมื่อกี้นอนไปแล้วยังไม่อิ่ม
โดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
เดี๋ยววันนี้จะต้องรีบกินยา
ไปกินยาได้แล้วตอนนี้ เข้ามากันได้นะครับเวลาเหลือไม่มากแล้วนะเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินสามนาทีเราก็จะออกกันแล้ว มากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะเวลามีให้มีผู้แชร์เป็นรูปคนและลูกศรออกไป นะอย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
มีใครบางคนลบออก
อ๋อมิ้นยี่สิบเก้าลบออก
มิ้นยี่สิบเก้าคนข้างล่างมิ้นอีกทีอะลบออก
เหรออ๋ออ๋อ
อ่าใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม
เวลาเหลือประมาณสามนาทีเศษ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแอดเพื่อนเป็นค่าครูนะคะกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ใครแอดเพื่อนกันแล้วก็กดกดไลค์กดแชร์พอนะคะ
เอาละเหลือประมาณสองสามนาทีนะ ไปสวดมนต์เสริมดวงเสริมราศีกันมั่งนะครับนะนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา
มณีนพราศีสหัสสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีสมหาเท
อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง
รัง
อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย วันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
พุทธธรรมสังฆบูเชมิ มาครับ เวลาจะหมดแล้วนะครับพอเวลาหมดแล้ว เราก็ออกจากรายการไปทำอย่างทำรายการอื่นต่อเพราะว่าเรามีอีกสองรายการที่ยังต้องรออยู่
อืม
นะนี่มานั่งทำรายการดูดวงนะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อย่าลืมครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น อ่ะเวลาก็จะหมดแล้ว เอาละเดี๋ยวไปแล้วโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน อาจารย์โอก็เป็นประธานกันไปแล้วจบเวลา